ป่านทำอะไรลูกรอใส่บาตรเหรอคะ หนูจะมาใส่บาตรกับแม่เหรอลูก โอ้ยหนูเป็นเด็กดีจังเลยน่ารักจังเลยมาใส่บาตรกับแม่ทุกวันเลย พระมายังลูกพระมายังคะ สายป่านพระมายังลูกมองดูด้วยนะ ดูด้วยนะมีพระมายัง เออ พระเดินมาทางนั้นแหละมองดูก่อน ไม่น่ารักจังเลยลูกสาวแม่เอ้ยน่ารักจังเลย ทำไมวันนี้ไม่ได้แต่งตัวสวยฮะ
แต่งตัวสวยแล้วเดินไม่ออก มามามา
อ่ะรอรอก่อนรอพระมาก่อน
แต่งตัวสวยแล้วเดินไม่ออก
รอพระมาก่อนเนาะพระยังไม่มาเลย
ไปนั่งที่เดิมไป
กลับไปนั่งที่เดิมก่อนลูกไป
นั่งที่เดิม ไปนั่งที่เดิมไป
นั่งที่เดิมเร็วๆไปไหนไปไหนเนี่ยมองดูพระก่อนพระมายังยังไม่มายังไม่มาอ่ะเดินเล่นได้เดินเล่นได้ เดินเล่นอย่าไปไกลนะลูกนะ อย่าไปไกลนะเดี๋ยวพระมานะ
สายป่านกลับมา
อย่าไปไกล มาลูกมามาเร็วเร็วเร็วพระจะมาแล้วเร็วเร็วเร็ว มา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  มา เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันใส่บาตรหรอกมา มามามา มายังมายังพระมายัง มานั่งมานั่งมานั่งรอเร็วๆพระมาแล้วลูกพระมาแล้ว ใส่บาตรเสร็จแล้วพระไปแล้ว พระไปแล้ว เก่งจังเลยนั่งรอใส่บาตรกับแม่ ไป ไปเข้าบ้านไปลูกไป
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านลูก พระไปแล้วใส่แล้วลูกไป
ไป ไปเข้าบ้านค่ะ
ไป ไปไปเดินตามแม่นุ่นไป
มา
ไปเลย